<laughs> ลุยเลยครับวันแรกก็ลุยเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตราดนะครับ จังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าอีกทีหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็นะครับดูแลเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรนะครับผม เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ เตรียมตัวส่งลูกค้า Shark 125นะครับแบรนด์โครนิกนะครับรถเกรด A มาตรฐานนะครับผมเตรียมส่งให้ลูกค้าไปครับตามไปดูกันครับผม ลืมเติมน้ำมันนะครับ ก็แวะหยอดเหรียญนะครับ เป็นน้ำมัน 95 นะครับ เติมให้ลูกค้าก่อนนะครับ น้ำมันเติม 91 95 ก็ได้นะครับ แต่ผมเติมเป็น 95 นะครับ
มือต้องนิ่งนะ 95ค่าออกเทนจะสูงกว่านะครับเผาไหม้ได้ดีกว่า
โอเคเรียบร้อย โอเค เดินทางกันต่อครับผม let's go ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับบ้านพี่วินัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอารถลงกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนขับขี่นะครับ ไปครับ ขอบคุณครับลงจอดเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ลองเทสดู ก็เกียร์เดี๋ยวผมบอกระบบเกียร์อันนี้ไฟมันจะติดตลอดเวลานะครับ อันนี้เราปิดไฟแล้วนะครับ ถ้าเปิดไฟต่ำนะครับ มันเริ่มติดแล้ว ไฟสูงจะติดเต็มประมาณนี้ครับนี่ปิดไฟอยู่ อันนี้จะติดตลอดครับ แล้วก็เกียร์เนี่ย มันต้องกดถอยหลัง
ถอยหลังหมด
ถอยหลังหมดเลย1 2 3
เจ้าว่าง
ใช่ครับ ลองดูพี่ว่ามันแรง เดี๋ยวให้พี่วินัยเขาเทสดูนะครับ พอเห็นว่าถูกใจเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ กดถอยหลังครับพี่กึ๊บ ครับยังไม่ชินครับผม ไปหลงไปเร็วตามไปเร็ว ตอนนี้เราอยู่สวนยางนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วไม่ค่อยหนาวแล้ว นี่สวนยางของจริงนะครับ เหมาะกับสวนยางนะฮะ ไฟนี่สว่างแน่นอน ดูนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ นี่เป็นรุ่นไซส์กลางนะครับผม สัมภาษณ์หน่อยพี่เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากขับขี่แจ่มนะครับ ก็นะครับใครสนใจก็ยังมีอยู่นะครับผมมี3สีนี่ที่ผมแจ้งนะครับมีน้ำเงินคือสีนี้นะครับ มีแดง แล้วก็มีเหลืองนะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผม เจิมเลยพี่วินัยบอกว่าเดี๋ยวเข้าสวนเลย นะครับ
สวนเลยไปสวนเลย
<laughs> ลุยเลยครับวันแรกก็ลุยเลย เอาให้คุ้มพี่ <laughs> ผม บ๊ายบายครับผม แรงๆครับผม นะวิ่งนิ่งๆเลยครับ ก็ EP นี้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ